สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในแบบAnime Rangers X นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะมาดูวิธีการผ่านอีกแล้วนะครับผมนะของอีเวนต์ใหม่นะโดยใช้แค่ตัวของเจ้านารูโตะนะครับผมเครียดแต่บางคนบอกเครียดพี่มันเป็นไปได้เหรอนะครับผมนะก็ใช้ตัวนารูโตะกับตัวอันนี้ครับผมนะโบลี่นะเป็นตัวแทงค์นั่นเองนะฮะก็ไอ นารูโตะเราจะเป็นตัว damage นะครับผมนะฮะซึ่งไม่รู้จะเป็น damage ได้ป่ะแต่ว่ามันก็เป็นตัว damage นะครับผมนะบางคนอาจจะคิดว่าเฮียอะไรวะพี่กูดูอะไรอยู่วะเนี่ยอันนี้สำหรับสายของคนที่แบบไม่มีตัวละครทัศมากินะครับและไม่มี buff dupe นะครับผมทุกคนนะฮะซึ่ง buff dupe มันค่อนข้างที่แบบยากมากนะที่ผมลงคลิปไปครั้งที่แล้วนะครับผมนะก็มัน buff มันค่อนข้างที่ยากมากนะครับนะโอเคเรามาเปลี่ยนนะในคลิปนี้นะผมก็ไปเจอมานะนารูโตะนะครับผมนะอีโวนะครับผมนะอันนี้นารูโตะมันเป็นตัวแค่ระดับ rare เองทุกคนนะมันตัวหาง่ายมากๆเลยนะครับผมนะแต่ว่าสิ่งที่หาง่ายคือที่หายากก็คือของอีโวของมันนั่นเองนะจริงไม่ได้ยากขนาดนั้นนะจริงเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูคือเราต้องไปอีโวตัวก่อนนะครับผมนะทุกคนเพื่อที่แบบ เอาให้มันถึกขึ้นนิดนึงนะครับผมนะถึกขึ้นเพราะว่าถ้าไม่อีโวมันจะบางเกินนะ โอเคซึ่งของอีโวของมันนะก็คือไอ้ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมผมเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับเห็นไหมก็อันนี้ก็หาในด่านนารูโตะนะครับเห็นไหม นี่ก็ด่านนารูโตะข้างนั้นนะครับผมนะเห็นไหมเนี่ย หาง่ายนะครับผมนะผมว่าเนี่ยมันใช้ของน้อยด้วยใช้1ชิ้นเองนะ1ชิ้นเนี่ยแล้วก็นี่ก็หาด่านนารูโตะเหมือนกันนะครับนี่ก็หาในด่านนารูโตะเหมือนกันเห็นไหมผมสามารถ craft ได้อีกชิ้นไอ้นี่ก็หาได้ใน challenge นะครับผมนะ ก็นะวิธีการปีอีโวนะก็มาตรงนี้ครับผม นี่ฮะอีโวก็แล้วก็ใส่นารูโตะเข้าไปนะแต่ผมอีโวไปแล้วมันเลยไม่ขึ้นนะครับทุกคนก็อีโวมาแล้วนะฮะก็จะได้แบบนารูโตะร่างเซียนนะครับนะหรือโหมดเซียนนะฮะประมาณนี้นะครับผมนะก็สำหรับ buff นะครับนะผมแนะนำนะครับนะ buff ไม่จำเป็นต้องหาอะไรให้มันเวอร์ขนาดนั้นนะครับผมนะก็หาแค่แบบ พอเล่นได้ก็พอนะครับผมนะผมเดี๋ยวไปหาอันนี้บ้าง buff อยู่ไหนวะ นี่หา buff ไหนก็ได้นะครับนะคือ buff ลุงก็ได้แล้วแต่นะคือผมไม่จำเป็นผมไม่แนะนำให้แบบใช้ buff ลุงนะมันไม่ค่อยคุ้มนะหรือว่าถ้าใครแบบสุ่มเล่นๆแล้วแม่งได้นะก็คือโชคดีนะแต่ผมสุ่มได้ buff คู่มานะก็ระยะ 5% damage แล้วก็บวกเลือดนะครับนะแล้วก็ได้บวก damage อีก 10% ก็พอแล้วนะไม่จำเป็นต้องแบบใช้ buff เวอร์นะเพราะว่ามันไม่คุ้มนะครับผมนะผมบอกเลยนะฮะก็ถ้าได้แบบ buff violet มาก็ดีนะครับนะ 2.5% นะฮะแต่ว่าถ้าได้ buff คู่แบบประมาณผมก็พอแล้วนะไม่ต้องไปเวอร์มากนะเพราะว่ามันไม่คุ้มนะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แบบ อะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับผมนะทุกคนโอเคผมเปิดเสียงเกมแป๊บโอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับดูว่ามันจะผ่านหรือเปล่านะครับผมผมลืมบอกนะก็คือเราต้องใส่ของสวมใส่ด้วยนะครับผมทุกคนอย่าลืมนะฮะเห็นไหมของสวมใส่นี่ฮะนี่ครับผม เนี่ยจริงๆอันนี้เอาออกก็ได้นะครับเราใส่ของสวมใส่ฟรีนะครับผมนะของฟรีประมาณนี้แต่ผมใส่อันนี้มาเฉยมันแค่บวกเลือดนะฮะ 8% นะฮะแล้วก็บวกดอทอีก 10% นะฮะเดี๋ยวผมจะลองถอดให้ทุกคนดูนะถอดแล้วใส่ของฟรีไปนะ ซึ่งไอของฟรีพวกนี้นะครับนะผมเคยบอกไปแล้วนะก็คือหาได้จากตรง เลเวลตรงนี้นะครับผมนะเข้ามารับได้นะเห็นไหมเลเวล ประมาณเนี่ยเห็นไหม90ก็ได้แล้วชิ้นหนึ่งนะครับผมนะฮะแล้วก็เลเวล60นะได้ดาบมานะเห็นไหมแล้วก็เลเวล30เนี่ยเลเวล30ได้เสื้อโค้ทมานะฮะก็ประมาณนี้นะครับของฟรีนะครับผมนะมารับกันได้นะครับผมนะสำหรับใครที่เลเวลถึงแล้วตอนนี้ผมเลเวล19นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดูดีกว่านะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงรับไข่ก่อนนะได้50ผม AFK ได้มา 60,000 แล้วพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับอาจจะมีคลิปเปิดสุ่ม 100,000 นะครับผมนะก็ น่าจะได้ประมาณ1,000 ลูกนะ1,000 ไข่นะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้และฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะจะได้มาดูพรุ่งนี้เย็นนะครับนะว่า มันจะผมจะได้หรือเปล่าตัว 0.1 นะฮะ1,000 ลูกนะมาดูกัน โอเคเดี๋ยวเรา โอเคมาละเรามาลองกันดีกว่านะว่าผมจะไหวหรือเปล่านะมาถึงนะครับก็ทำการ กดโหวตแล้วก็ อัพโบลี่ด้วยนะครับโบลี่นี่คือ ไม่จำเป็นต้องอีโวก็ได้นะครับแต่ผมอีโวมาแล้วนะแต่อีโวมันก็ดีกว่านะมันจะได้ถึกขึ้นด้วยนะฮะผมอีโวมาจริงๆผมลืมบอกนะใส่ ทางด้านของตัวอัปเปอร์ก็ได้นะเขาเรียกว่าตัวอะไรอัพ มันชื่ออะไรวะ มันมีบอกว่าในเนี่ยไออันติเบตบ้างหรืออัพอะไรสักอย่างนะที่เป็นตัว U นะครับผมนะใส่มาก็ได้นะสำหรับนาโตะแต่ว่าผมแนะนำไม่ต้องนะครับผมนะเพราะว่า ไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ ถ้ามันเหลือก็จัดมาก็ได้นะครับผมนะคือข้อเสียของมันนะมันอาจจะนานหน่อยนะครับผมนะทุกคนไม่นานหน่อยอะโคตรนานเลยนะครับผมนะ นี่ดูดิ เนี่ยดูเลือดแป๊บเดียวฮะเลือดแม่งลดแบบ 20,000 แล้วทุกคนนะแต่ก็นานหน่อยอยู่ดีนะครับผมนะทุกคน เห็นไหมโอ้โหแล้วก็นาโตะนะเป็นธาตุพืชด้วยนะผมลืมบอกนะทุกคน ไอ้สับคนที่มันไม่มีจริงๆนะ อันนี้ผมก็ถือมาแนะนำสำหรับคนที่มันไม่มีจริงๆนะครับผมนะก็ถือว่าเอามาใช้ได้นะฮะเอามาเล่นให้ผ่านได้เพราะอีเวนต์นี่มันหมดที่เดือนนี้แล้วนะครับทุกคน ก็ถือว่ามันรีบรีบเล่นก่อนก็แล้วกันนะครับ เนี่ย ลบไปแล้วนะเหลือ 600,000 นะครับดูดิ เฮ้ยมันใช้ได้อยู่นะทุกคนทำเล่นไปฮะแต่มันก็นานหน่อยนะมันไม่แบบเวอร์เหมือนคอมอื่นๆนะโอเคตังเราเหลือแล้วก็อัพโบลี่ไปก็ได้นะ อัพไปเลยเห็นไหมมันเราก็ไม่ได้ใช้ละโอเคอัพไปเลย สามารถตั้ง AFK ได้ไหมนะถามว่า มันก็ตั้ง AFK ได้นะครับผมนะแล้วแต่นะแต่ว่ามันนานไปหน่อยนะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีก็ดีกว่ายังไม่ผ่านนะมันอย่างน้อยมันก็ผ่านอ่ะคิดไป คิดซะว่าอย่างนั้นมันก็ผ่านนะใช้แค่นาโตะอีโวนะครับผม ให้ดูดิแป๊บเดียวฮะเลือดเหลือ 500,000 แล้วคนดูดิ ดูนาโตะครับผมบอมบอม ดูดิ <laughs> ตีเข้า800 800 <laughs> ใช้ไปก่อนนะทุกคนโบรี่ ulti ทีแรงกว่าเลยนะทุกคนเอาโบรี่มายืนนะทุกคนเห็นไหม เนี่ย ดูดิโอ้ยแต่มันตีรัวทุกคนดูดิ800 800ฮะ <laughs> โอ้ถ้าได้ buff ดูปมาน่าจะเร็วขึ้นนะครับผมนะดูเลือดเหลือ400,000ละ เนี่ยตอน ulti มันจะแรงครับผมสำหรับนาโตะ นี่มาแล้ว เท่าไหร่วะ 8,000 บ้างเมื่อกี้นะครับผมนะ800แต่ผมเห็นเป็นตัวเคอยู่นะเมื่อกี้แป๊บนึงอะ ใช่ปะ เนี่ย 8,900 นะครับผมนะเห็นปะ 8,500 ดิเนี่ย 8,000 อะตอนมัน ulti มันจะคูณเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะผมเดี๋ยวให้ดู ดูได้ปะ ดูความสามารถตัวนี้ไม่ได้ฮะอันนี้คือ damage รวมใช่ไหมเนี่ย46 ล้านแล้วนะเห็นไหม ใช่ป่าวะทำไม damage รวมมัน46 ล้านเนาะไม่น่าใช่มั้งกูว่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เฮ้ยเนี่ยจะตายแล้วทุกคนทำไปเล่นไป แป๊บๆจะตายแล้วฮะ โรบันนาโตะ กระถางแยกเงาพันล่าง <laughs> เนี่ยเอาโบลุยมาแทงฮะทุกคนดูดิ ผ่านนะชิวครับผม แล้วนาโตะมันวิ่งมาเติมเร็วด้วยผมบอกให้ตัวมันวิ่งเร็วมากฮะ ดูดิจะผ่านละ จะตายละจะเข้าเฟส2แล้วทุกคน ตีมันนาโตะตีมันเนี่ยมันมีแบบ 8,000 อยู่นะหรือโบลี่ตีว่า 8,000 อ่ะ อาจจะเป็นโบลี่ตีนะ 8,000 อ่ะ ตีอะเรียบร้อย เรียบร้อยตายครับผมนะฮะ เห็นไหม โบลี่ตายโบลี่ตาย ตีมัน ตีมัน โอ้ยมี 2,000 นะเห็นปะ 2,000 ได้เป็น ulti ครับผม ulti ของอันนี้ โอ้ยคำราม นาโตะยังเหลือรอดอยู่ฮะ คาถาแยกกองพันล่าง ยาวๆผมเฮ้ยมัน buff เลือดเหรอมันตอนแรกมันล้านเดียวไม่ใช่เหรอนี่มันเพิ่มมา1,300,000เฉยเลย ได้ buff มาฮะทุกคน จัดไปนารูโตะฆ่ามัน นานหน่อยฮะทุกคน ดีกว่ายังไม่ผ่านนะครับสำหรับคนที่แบบมันไม่มีตัวเนาะก็ต้องนึกถึงคนที่ไม่มีตัวก็หาคอมประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวดิ โอ้ยน่าจะอีกนานแล้วทุกคนลดมาละ300,000เห็นไหม <coughs> เหลือล้านหนึ่ง ตีมัน ยาวๆครับผมผมว่า10 นาทีบ้างเนี่ยกูว่าเนี่ย <laughs> ผมว่าอาจจะ10 นาทีนะประมาณ 3-5 นาทีวะ 3 ถึง 5 นาทีอะผมว่าเนี่ยน่าจะ 5-6 นาทีเดี๋ยวรอดูอ่ะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวก็รู้เนี่ยเริ่มเหลือ800,000แล้วคนเร็วอยู่นะครับเล่นไป ใช้ได้อยู่ฮะไม่แย่ฮะ โอ้ยกำลัง นาโตะเติมเร็วอะนาโตะเติมเร็วดูดิผมก็ชอบนาโตะวิ่งอย่างเร็วมันมีตัวไหนที่วิ่งเร็วกว่านาโตะไหม ผมยังไม่แน่ใจนะว่าไอตัวอะไรนะ ไอ โอตาคุอ่ะมันคือตัวอะไรวะชื่อในอนิเมะมันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้วะทุกคน มันจะวิ่งเร็วกว่านี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นตัวคุณยาย speed อะ เรื่องจากดันอะพระเอกมันชื่ออะไรวะลืม เนี่ยเรื่องละ500,000แล้วคนพูดแบบพูดไปพูดมาเพลินๆนะ ชิวๆชิวๆครับผม โอ้ย โหมิดอย่างเยอะเมื่อกี้ เหลือ400,000ละเห็นปะเร็วจัด นารูโตะฮะ ทำไปเล่นไปโหดอยู่ <laughs> 300,000ละทุกคนดูดิ น่าจะผ่านชิวนะผมว่า เฮ้ยทุกคนเหลือ 90,000 แล้วเห็นปะ 90,000 ละอีกนิดเดียว เป็นไง เป็นไงชิวจัด คือแบบตัวแทบไม่ขยับไปจากเดิมเลยเพราะนาโตะแม่งเติมเร็วจัดนะฮะนี่เห็นไหมผ่านละ นี่นะครับสำหรับนารูโตะฮะ <laughs> แม่งจังโหดนะครับผมนะนารูโตะ ตีบ้านตีบ้าน แตกเรียบร้อยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับนารูโตะนะครับผมนะใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะก็สำหรับคนที่แบบไม่มีตัวทัศเบกิแล้วไม่มีบ๊อบดูปนะครับผมนะก็มาใช้นารูโตะได้เหมือนกันเพราะนารูโตะมันเกิดค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะแล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะครับผมนะก็ใครที่อยากให้มันเร็วขึ้นมากกว่านี้ก็ไปอัพไอ้นี่ครับผมนะอีโวไอ้อะไรวะ อัปเปอร์นะครับผมนะ นี่นะครับสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะให้มันเร็วกว่านี้นะก็ผมก็แนะนำไอ้ตรงนี้นะ Ultra นะครับผมนะ Ultra นะฮะประมาณนี้ Ultra Evolution นะครับผมนะก็มันจะทำให้แบบบวกตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ 30% แล้วก็ ลด cooldown อีก 20% นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมนะเพราะว่าบวกตังค์ไปเดี๋ยวเพราะว่าตังค์มันราคาเท่าไหร่เอง144เองนะครับผมนะบวกอีก 30% จะเท่าไหร่กันเชียวนะ200ป่ะนะฮะก็ไม่ได้แบบหนักขนาดนั้นนะครับนะแต่ผมคิดว่า ผมไม่ทำนะเพราะว่า <laughs> ผมมีทัศน์กิอยู่แล้วนะผมนะ <laughs> โอเคก็ว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็ถือว่าพาทุกคนมาดูเฉยๆนะฮะก็คิดเห็นกันยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย